สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาทำความรู้จักล้อชิ้นหนึ่งของ Enkei อีกรุ่นหนึ่ง ที่คนไทยเรียกกันว่า Racing S นะครับ ตัวนี้เป็น Racing S ตัวหมุดรอบ มีตัวไม่มีหมุดตัวหมุดรอบตัวก้านยกนะครับ วันนี้เรามาดูตัวที่คนไทยกำลังนิยมอยู่นะครับ อันนี้เรียกว่าตัวหมุดรอบ โดยสเปคของเขาเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมเจอนะครับ ก็จะมีสเปคหกครึ่งสามสิบสองกับหกครึ่งสี่สิบห้า ลักษณะของหกครึ่งสี่สิบห้าเนี่ย ร่องตรงนี้ก็จะตื้นนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นตัวหกครึ่งสามสิบสอง ก็จะมีระยะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มความลึก ก็จะดูมีมิติมากขึ้น ตัวนี้นะครับ พิเศษความพิเศษของล้อตัวนี้นะครับ สีของเขาสีก้านนี้นะครับ เป็นสีเดิม หายากมากนะครับ ที่ยังได้คงสภาพแบบนี้สีเดิมเงา เป็นสีอ่าสีเงินนะครับ ข้างในเป็นตัวเมทัลลิกมีเม็ดบอลอยู่ มันจะดูเงามีมิตินะครับ หายากนะในสภาพแบบนี้ล้อปี เก้าสิบ ตัวนี้น่าจะผลิตน่าจะอยู่ในช่วงระหว่างปี เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ ก็ลองลองค้นกันดู ผมไม่แม่นเหมือนกันเรื่องปีผลิตของล้อ แต่น่าจะอยู่ในช่วงนั้น ด้านหลังนะครับ เหมือนเดิมครับ ล้อทำ Japan เขาก็จะตี Japan นี่นะครับ Made in Japan แต่ว่าคำว่า Made in Japan นี่นะครับ บางรุ่นบางล้อบางยี่ห้อก็จะตีคำว่า Japan เฉยๆ บางรุ่นบางล้อบางยี่ห้อนะครับ ตี เจ พี เอ็น เฉยๆ เราอย่าเอาแต่ละรุ่นแต่ละล้อมาผสมกันนะครับ ความคุ้นเคยของแต่ละล้อการดูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีโลโก้ Enkei ตี Enkei มีสเปคล้อ เพราะฉะนั้นการดูล้อแท้นะครับ อย่าอย่าปักไปที่เดียวคำว่า Made in Japan เพราะล้อที่ทำเลียนแบบขึ้นมาก็ตี Made in Japan เหมือนกัน เราดูแค่ดูแค่องค์ประกอบรวมที่มันจะต้องมี ดูลักษณะของล้อ นี่นะครับ ด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นเลย ความโค้งมนของก้านนะครับ ไม่คมทำด้วย ซี เอ็น ซี แบบนั้นอ่ะก็จะไม่แท้ ความโค้งมนสวยงาม มันดูเรียบร้อยไปหมดเลย ดูลื่นตาประมาณนี้นะครับ ตัวหมุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นฝาจีบ ตัวหมุดตอนนี้มีราคาแล้วนะครับ เพราะว่าโดยความเก่าของล้อเนี่ยจะมีขี้เกลือ มีหิมะกัด ถ้ายิงแรงๆเนี่ยน็อตจะขาด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจีบฝาจีบของเขา นะครับ ตัวละตัวน็อตล้อนี่เริ่มมีราคาแล้วนะ อันนี้สีเดิมนะครับ สีเทาเงิน เป็นเมทัลลิกขึ้นมา สีขาว สีขาวตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสีที่ผมทำขึ้นมาใหม่เป็นขาวมุก ทำเลียนแบบสีสีของเขานะครับ เพราะขาวมุกเนี่ยหาหาสภาพสวยๆนี่ยาก ส่วนใหญ่มุกมันจะลอกหมด ตัวฝานะครับ ตัวฝาของสีขาวเนี่ย ตัวโลโก้หนังสือเนี่ยนะครับ จะเป็นสีทอง พื้นทั้งหมดเนี่ยเป็นสีทอง อันนี้ฝาสีเดิมนะครับ อ่ะ ดูฝาสีเดิมนะครับ ฝาสีเดิม ตรงหนังสือสีทอง พื้นนี่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ทับด้วยสีขาว อันนี้ฝาสีเงิน ตรงหนังสือสีเงินนะครับ ตัวฝาเนี่ยจะเท่ากับตัว อาร์ พี ศูนย์ หนึ่ง หรือ Pro วันนะครับ สัญลักษณ์ข้างหลังเหมือนกันเลยคือ เอช ซี เก้าเจ็ด จะตีไว้ตรงตรงนี้นะครับ ฝาแท้ เหมือนกัน เหมือนฝาโปรวันทุกอย่างขนาดเท่ากัน เมื่อก่อนฝาตัวนี้ไม่มีราคาเลย สีฝาพันกว่าบาท ตอนนี้ สามพัน แล้วนะครับ สามพัน นี้ไม่มีของขายลูกค้าเลยนะ ราคาขึ้นมาสูงมาก ส่วนตัวล้อเนี่ย เริ่มหายากขึ้นมาพอสมควรแล้ว เพราะทางฝั่งอเมริกา อ่า ฟิลิปปินส์มาเลเล่นกันหมดเลยนะครับ ทางฟิลิปปินส์กับมาเลนี่ทักมาบ่อยมากเลย ให้ให้ส่งล้อตัวนี้ให้เขา ล้อตัวนี้สมัยก่อนประมาณ เออสองสามปีที่แล้วนะครับ ราคาขายที่ร้านผมเนี่ยขายอยู่ เก้าพัน หมื่นหนึ่งยังไม่เก็บงานนะครับ เก็บงานจบก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ตอนนี้นะครับ สภาพล้อที่ทำออกมาสวยแบบนี้ เอออย่างชุดที่สวยชุดแรกเนี่ยนะครับ ที่ว่าไปเป็นสีเงินนะครับ ตัวนั้นน่ะน่าจะจบไปที่อ่าไม่น่าจะละจบจริงๆที่ สองหมื่น กว่าบาทแล้ว เพราะว่าได้ได้สภาพของสีเดิม ขอบก็แค่ทำความสะอาดปัดเงาขึ้นมาหมุดก็ส่งส่งทำความสะอาดขึ้นมา แล้วก็ทำออกมาสวยงาม ลูกค้าจบ happy ที่ สองหมื่น กว่าบาท ล้อพวกนี้เป็นล้อที่มีน้ำหนัก เมื่อก่อนเนี่ยเป็นล้อ lightweight ตัวหนึ่งฝรั่งเรียกว่าเป็นล้อ lightweight นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆของของ Enkei ผลิตขึ้นมาก็จะได้ล้อที่เบาน้ำหนักเบามากขึ้น ตัวนี้ถ้าผมประมาณเนี่ยก็น่าจะห้าโลไปห้าโลไปปลายถึงหกโลต้นๆนะครับ แล้วแต่ออฟเซ็ต เนี่ยนะอาจจะหกโลหกโลนิดๆนะครับออฟสามสองก็จะหกโลขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกที่คนส่วนใหญ่ที่ซื้อล้อตัวนี้เพราะความสวยงามของล้อ ไม่ได้เลือกที่น้ำหนักมาก่อน ความหายากความสวยงามความคลาสสิกของล้อ ล้อที่จะมีคุณค่าเนี่ยก็คือความเก่าของมันแล้วก็สภาพได้เดิมใส่แล้วสวย ตัวนี้เป็นล้อพิเศษ ไม่ไม่ผมใช้คำว่าเป็นล้อที่ มีคุณลักษณะพิเศษอันหนึ่งคือ มันสามารถใส่ได้ตั้งแต่รถ เก้าสิบ จนถึงรถตัวใหม่ๆนะครับ ผมเห็นแจ๊ส จี เค ใส่ก็สวยนะ สวยมากด้วย เพราะว่าบางรุ่นเนี่ย บางล้อบางชนิดบางลายเนี่ย มันใส่ข้ามปีล้อของรถ มันก็จะดูไม่ค่อยกลมกลืน แต่ตัวนี้สามารถใส่รถใหม่ๆก็ได้นะครับ สวยดูดูล้อสวยมีสง่าเลย รถก็สวยดูสุภาพนะครับ ใครสนใจล้อตัวนี้ก็ลองติดต่อสอบถาม มีหลายร้านที่นำเข้ามานะครับ ส่วนของผมก็มีลูกค้าถามมาเรื่อยๆ หายากขึ้นเรื่อยๆ ราคา ราคาก็ค่อนข้างที่จะขยับขึ้น แต่น่าจะสูงสุดแล้วครับสำหรับปีนี้ก็ สองหมื่น กว่าๆนี่ก็เรียกว่าสูงแล้ว มันส่วนทางเศรษฐกิจ และอีกอันหนึ่งที่ที่แตกต่างกับโปรวันนะ ตอนแรกผมก็ลืมบอกไปเดี๋ยวเสริมตรงนี้แล้วกัน จุ๊บลมนะครับ จุ๊บลมของตัวนี้เป็นตัวที่แทงขึ้นมาค่อนข้างยาวนะ ถ้าตัวโปรวันหรือ อาร์ พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นจุ๊บสั้น แล้วก็มีน็อตขันด้านหน้าตัวนี้น็อตจะล็อกด้านหลัง นี่นะครับ ลักษณะจุ๊บที่แตกต่างกันแทงขึ้นมา โปรวันแทงข้างนะครับ จุ๊บสั้น หมุนด้านหน้า ข้อแตกต่างของกันของจุ๊บแต่ละอันนะครับ ดูความงดงามของล้อเขา ล้อปี เก้าสิบ มีความคลาสสิกเสมอ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูล้ออะไรก็ติดตามกันดู สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ